กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหับส้มส่งน้องคำอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพอๆกันคือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้เฮากับพาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะโคกเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอยู่ข้างป่าก็สิแบบว่าฝนตกลิ้นพี่น้อง ทางก็เปื้อนน้องคำมา <laughs> ป้าน้องไอคิวไว้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยผากไว้นะแม่ใหญ่จื้นพี่น้องมาเบิ่งมาส้มน้องกันพี่น้องเอ้ยน้องคำพามาหาเห็ดเพิ่งพี่น้อง เห็ดเพิ่งพี่น้องเอ้ย น้อง เห็ดเพิ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกะฝนตกลิ้นพี่น้อง บรรยากาศยังฝนตกลิ้นเนาะ แต่ดอกงามๆเลยป่ะลุง พี่น้องเห็นอีกแล้ว นี่คือเห็ดผึ่งเนาะ พี่น้องตอนก็เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดมันก็ยังดอกยังอ่อนพี่น้องเอ้ยดอกยังน้อยเนาะ ดอกยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย น้องข้ามพามาเลาะป่าเมื่อไหร่ จอดรถกับน้องหนัดมากับน้องหนัดสองคนพี่น้อง ป่ารอบๆหลังก็สิหกหน่อยเนาะเพราะว่ามันติดกับห้วย เขาก็สิมาหาเห็ดกันบัด น้องหนัดเพิ่นเอาเห็ดพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง
ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือเห็ดผึ่งเด้อจ้าเด้อ
เห็ด
ดอกพอดีงามเลยพี่น้อง
แม่น
แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งดอกงามงาม
แม่น ดอกแน่เลย
ไปเรื่อยๆพี่น้อง
คันบ่มันมีมันก็มีเห็ดผึ่ง บ่ได้มันบ่มีมันก็พอแล้วทามันใหญ่พอแล้ว เห็ดผึ้งพี่น้อง ดอกแน่นๆเลย
เดี๋ยวดอกแน่ๆงามๆ
แม่น เฮาเคยเอาหว่างส่งนะ ไปเบิ่งเนาะ พี่น้อง
ว้าย นี่ งามแท้ๆ นี่พี่น้อง นี่ดอกนี่ กำลังงามเลยจ้า
แม่น พี่น้อง เห็ดกำลังออกพี่น้อง แต่มันบ่งาม เฮาบ่เอา ป้าลุง เห็นอีกแล้ว ท่านผู้ชม นี่เด้เห็ด ท่านผู้ชม เห็นบ่ ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เห็ดน่ากินจังเลย พี่น้อง ดอกก็เป็นตาต้มยำหั้นนะเนาะป้าลุง ทางนั้นเพิ่นสิต้มยำเนาะ อยู่เมืองไทยเพิ่นเนาะ ต้มยำกินกับแซ่บนะป้าลุงเนาะ พี่น้อง ตอนนี้ก็เห็ดงามงามป้าลุง เห็ดงามคักขนาด งามคักขนาดเลย พี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันเด้อป้าลุงเด้อ ดอกงามๆเลย พี่น้อง ตอนนี้น้องคำก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย น้องคำก็เห็นแล้วตอนนี้ นี่ พี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้จงใส่เป็นเห็ดดินหรือเห็ดก่อพี่น้อง สมาดอกงามแต่เห็ดดินเห็ดก่อเนาะ น้องตอนนี้ก็แยกย้ายกับน้องนาด บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปทางใดพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาเก็บเห็ดกับป้าลุง มึงดู จะมันว่า จะมันแข้งขาใหญ่ อีหยังวะอันพี่น้อง ป้า เห็ดพี่น้อง ปัง คักอีหลี เสียงไผบ่ลอดหัวมานะพี่น้อง ไผบ่ลอดหัวมา เขามาญาดน้องคำแล้ว มีคนมาญาดเห็ดน้องคำแล้ว ตอนนี้กำลังหาเห็ดพี่น้องเอ้ย กำลังเก็บเห็ดเลย เข้าป่าหาเห็ดธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง แต่ละมื้อเขายามเห็ดออกก็สิเข้าหาป่าหาเห็ดเนาะ มาเบิ่งนำกันดูว่าน้องคำเห็นเห็ด พี่น้อง เห็ด เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาว โอ้ ลามไปทางพุ้นได้พุ้นปะลุง มันลามไปทางพุ้น เห็ดเผิ้งขาวพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ดู มีแต่สั่งขนาดเลยนี่ ดูพี่น้อง เห็ดนะกะ ออกงามมาเลย ดอกแน่นแน่น ดอกแน่นคักอีหลีปะลุง น้อง บังปะลุง พี่น้อง พี่น้อง น้องคำกะเห็นอีกแล้วปะลุงเอ้ย เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วปะลุง ดอกแน่นแน่นพี่น้องเอ้ย จะมาดอกใหญ่แท้เลย ดอกใหญ่คักเลย ดอกใหญ่คักเลยปะลุง พี่น้อง ตัวนี้กะดอกงามงามปะลุง
คืองามแท้นะ อุ้ยงามอีหลีพี่น้อง
ป้า โพดโพ
มีแต่ดอกงามๆ ป้า
โอ้ย
โธ่
คือหลุดมือแล้วนี่ ป้า คักเนาะ พี่น้อง ต้นนี้ก็เพาะอีกแล้วปะลุง เพาะอีกแล้ว กำลังนี่นะผม กำลังเป็นเสื้อเห็ดพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ มาดู ความงามนี่จักดอกอันนี้ สามดอกพี่น้องเอ้ย สามดอกมาดู งามมาเลย งามงามเห็ดกันนะเนาะ เอาป่ากับน้องหนาดพี่น้องเอ้ย ท่านละเมือเด้อปะลุง แม่น เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้น้องคำสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดูเห็ดน่ะได้อีกบ่หรือแนวใด เฮ้อ
เห็ดกัน ได้อยู่จ้าพี่น้อง
หลายๆกว่าเมื่อวานนี่เว้ย เนาะ หรือส่ำเมื่อวาน
พอๆปานกัน
ไล่เลี่ยกัน เห็ดอีหยังอัน เอาในไสนี่ อยู่เทิงนะ อ้าว คือบ่คือเห็ดนี่เนาะ คือพี่น้องเห็ดนี่ เห็ดเผิ้งขาวกับเห็ดเผิ้ง
นกยูง
นกยูง โอ้ หลายๆเติบเนาะ
หลายๆเติบจ้ะ
แม่น หลายเติบ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้น้องคำสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ลาลาลา ไปก่อน มาหากับแม่แก้มบุ๋มจักไปทางใดนะ อู้ หลงป่าเลยพี่น้องเอ้ย เออ